ครับสวัสดีครับเรามีเทคนิคมาแนะนำนะครับ ที่เราทำอยู่ ใช้กันอยู่นะครับใน เรื่องหลังบ้านเรานะครับนี่คือตอป่านะครับ ขอแนะนำนะครับตอป่าต้องแก่นะครับ ให้ขึ้นสีน้ำตาลนะครับ เราจะมาทำการ ติดตาไปด้วย แล้วก็เสียบยอดไปด้วยนะครับกิ่งพันธุ์ดีครับมี ของ นิ้วแม่มดแล้วก็สกาลอตตานะครับ มาดูกันครับ ครับวิธีแรกก็ กิตอป่านะครับ ตรง โคนนะครับ เดี๋ยวจากเตาะข้อตาลงไปสัก เซนสองเซนนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ก็เอามา ผ่านะครับ ส่วนที่อันนี้เราติดตามาเรียบร้อยนะครับเป็น สองตานะครับที่นี้เราก็มาครับ ตัดให้เป็นปากฉลามนะครับปุ๊บ ขอแนะนำนะครับมีดต้องคมนะครับส่วน ที่มี เด็กอายุ ต่ำกว่าเกณฑ์ครับให้ทำการแนะนำด้วยนะครับว่าการใช้มีด มันมี เป็นอย่างไรบ้างครับ ทำนี่แล้วเราก็มาเสียบนะครับ นี่ครับเสียบให้ได้ลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วทีนี้เราก็ทำการพันนะครับ เราจะยื่นให้มันเหลือสัก หนึ่งแล้วม้วนไปเรื่อยๆครับ ให้รัดก่อนครับ ทีนี้ค่อย เก็บรายละเอียดนะครับเนี่ย กันไม่ให้อากาศมันเข้านะครับ ก็ไปครับ โอเคครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ชำลงดินได้เลยนะครับ นี่ครับ ที่ทำไป ก็ ชำไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็รอ การเติบโตครับ ประมาณนี้ครับผมเทคนิคง่ายๆ